โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่เกม Dead by Daylight กันด้วยนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาเล่นเป็นเจคปาร์คเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมมาแล้วท่านผู้ชมก็นะครับผมเรามาเล่นเป็นเจคปาร์คนะครับแล้วครั้งนี้ไว้ท่านผู้ชมคือผมมาแต่งตัวใหม่นะครับผม มาเดี๋ยวเริ่มมาปุ๊บเราก็เริ่มทำ gen กันเลยดีกว่า นี่ทำ gen ไปเอ้ยเราอันนี้คือเราเกิดมากับเพื่อนด้วยครับ นี่เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม จัดไปจังหวะนี้มาเล่นกันที่ map อะไรวะเนี่ย map หิมะก็เลยกันผมเรียกอย่างนี้นะฮะตัวเองไม่รู้ <laughs> ปึ๊บโอ้โห แต่เมื่อกี้ผมได้ทักษะยอดเยี่ยมไปด้วยนะทีนึง จังหวะนี้เราก็ซ่อมแซมไปนะท่านผู้ชม สวยเด้ ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับแอปเนี้ยอ้าวเฮ้ย ไอตัวนี้เหรอท่านผู้ชมเนเมซิสป่ะใช่ไหมเพราะผมสังเกตเห็นไอ เขาเรียกเขาชื่ออะไรเควินตินเหรอจำชื่อไม่ได้นะ โดนไปแสดงว่าน่าจะเป็นเนเมซิสนะครับ อ้าวเฮ้ยเพื่อนออกไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยมึงจะทิ้งกูแล้วเหรออะไรวะ เพื่อนออกแล้วนะฮะคนหนึ่งปะโถ แม่ง ซอมบี้อยู่ตรงนู้นนะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมผมลองไอ้เชี่ยเนเมซิส เนเมซิสเนเมซิส ผมใช้แอปอัดวิดีโอใหม่นะครับถ้าแบบมันไม่ดียังไงก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนำไปปรับปรุงเนาะโอเครอดมาแล้วรอดมาแล้วรอดมาแล้ว สวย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  ไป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 เข้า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  ปึ๊บโอ้โหตกมาซะด้วย มาฮะเจอสิ่งที่เราชอบแล้วนะนั่นก็คือ gen นั่นเอง <laughs> ทำทุกวันอะ gen อะทำเข้าไปนะฮะ <laughs> แต่เนาะ gen ไอ้เครื่องปั่นไฟมันเป็นแบบที่เดียวนะฮะที่เราสามารถล่อไปได้ก็คือการปั่น generator นั่นเองนี่อังกฤษดีเยี่ยม IELTS 0 0เต็ม100เอ้ย IELTS เท่าไหร่วะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือตอนนี้ผมเริ่มเป็นแล้วนะท่านผู้ชมผมก็เนี่ยแหละเปิดม่วงมันมาแล้ววิ่ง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 มันตามใครมาตามกูมามาดิมาดิ โดนไปดีโดนไปดีเอ้ย teabagging teabagging สักที มันตีปะมันไม่ตีเหรอท่านผู้ชมไปดูดิเอ้ยมันตีว่ะวิ่งดีว่ะจังหวะนี้ฮะหนีก่อนหาจังหวะดีๆหนีมันมาแล้วมันตามผมมา มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันตามมาปะ มาแล้วนะท่านผู้ชมจังหวะมาเต็มเลยด้านหลังวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีวาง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 ชิบหายโอ้โอ้ fuck โอ้โดนด้วยไม่เงยเอาไงดีวิ่ง ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนท่านผู้ชมคิดรอดมาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> มีนะฮะมีอีกที่หนึ่งโอ้โหกูใช้ไปหมดแล้ว นี่มาดิมาดิมาดิเอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยรักบวก100ไม่เงย มาแล้วมันมาอีกแล้ว เอ้ยโอ้ยหลบไม่ได้โอ้โหเอาไงดีท่านผู้ชมตอนนี้เรามี Dead Hard นะฮะผมเริ่มเล่นเป็นแล้วแต่ก็เล่นไม่เก่งหรอกเล่นไม่เก่งหรอกตายยากแต่ตายแน่บอกเลย <laughs> มา ลุยฮะไม่โดนด้วยโคตรโหด เฮ้ยเรารอดมาได้วิ่ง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  มันตามมาอีก ชิบหายแล้วกูคราวนี้จะไปไงวะโอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย เอเนมิสิตเอ้ย จังหวะนี้ก็ดิ้นไปนะครับผมไม่น่ารอดนั่นไงโดนจริงๆด้วย สวยละแม่ง โหท่านผู้ชมแต่เมื่อกี้ผมชอบจังหวะนั้นมากอะตายยากแต่ตายยากแต่ก็จริงนะฮะตายยากแต่ตายแน่เนี่ยโดนแขวนแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเสียงหลบหนีป่ะล่ะ เออ จับไปเล่นๆอย่างนั้นนะท่านผู้ชมกวนตีนไปเนมิสิตมึงอย่าเฝ้ากูนะตบร่วงนะปะโถ นี่เสร็จไปแล้วนะเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวรอเพื่อนมาช่วยนะจังหวะนี้คือตอนนี้เว้ยท่านผู้ชมผมมองว่าเราน่าจะชนะยากหน่อยเนี่ยเพราะว่าเรามีเพื่อน4คนเอ้ยเรามีทั้งหมด4คนใช่ไหมเพื่อนแม่งออกไปคนนึง ปะโถเอ้ยมึงจะรีบออกไปไหนวะเพื่อน มาแล้วนะท่านผู้ชมมาช่วยเราแล้วคนหนึ่งเครโตส ใช่ไหมดูจากเงานี่รู้เลยนั่นแหละ โอ้โหเขามาช่วยเราทีเนี่ยเราต้องสำนึกบุญคุณนะฮะถ้านายโดนบ้างเดี๋ยวเราช่วยนายบ้างนะเพื่อนนะ thank you มากนี่เรามีไอ้ตัวนี้ด้วยที่ปัก killer มากูก็ไม่กลัวจังหวะนี้ ขอจังหวะสวยๆอีกได้ป่ะขอตายยากอีก ตายยากแต่ตายอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะเสี่ยงป่ะไม่เสี่ยงเสี่ยงอุ้ยโอ้โห เต็มท้องแม่ง เต็มเต็มเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้มันรอดมาได้แต่คราวนี้ผมรอดไม่ได้ไม่รู้ทำไมนะโดนตุ้ยเต็มท้อง <laughs> โดนแล้วเพื่อนกูวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มาดิมาดิเข้าแผนจริงๆไม่ใช่แผนหรอกมันได้พอดี จึกจึกจึกเอาให้รถเอาให้สวยวิ่งเลยเพื่อน ตอนนี้เราก็มี Dead Hard นะใช้ได้นะใช้ได้นะตายยากแต่ตายแน่ตายยากแต่ตายแน่มันตามมาปะมันไม่ตามมันไม่ตาม หรือมัน stun เฉยๆแม่งตามมาแล้วได้ยินเสียงตึงตึงตึงมาเต็มๆเลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง โอ้โหมันตามมาแอบก่อน เอ้ผมว่าเรารอดแล้วนะใช่ไหม น่าจะรอดแล้วนะครับท่านผู้ชม แอบก่อนนั่นไงชัดเจนผมเห็นนะฮะเงาเงาตรงประตูน่ะ ฉันเห็นนะเธอปะโท ปิดปลายจังหวะนี้ ที่แทงกูก็ไม่มีแล้วเอาไงดีมีแต่ตายยาก ตายยากเนี่ยก็โอ้โหนานๆทีเลยนะท่านผู้ชมผมจึงจะใช้ช็อตสวยๆได้อะมาเควินตินทำ gen กัน ฮิวป่ะนั่นแหละสวย ขอบคุณนะจ๊ะเจ้า Wisdom Thomas นี่ชื่ออย่างเท่ thank you มาก thank you หลายเด้อมาทำเลยทำ gen กัน เพื่อนล้มนะฮะ เวรละงานนี้ แม่งมีซอมบี้มาด้วย สุดๆจริงๆคือตอนนี้ท่านผู้ชมวางแผนไว้ก่อนเลยถ้าเพื่อนโดนแขวนเมื่อไหร่ผมจะรีบไปช่วยเนาะ โอเค นั่นไงโดนวางแล้ว เอ้ยเจนใกล้เสร็จแล้วช่วยเพื่อนก่อนปะ เออ ไปก่อนไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้เฮีย <laughs> โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้ shit วางผิดด้วย แม่งเลยโอ้ยโดนเต็มเต็มโดนแซ่แซ่โดนตูด เจ๊กวิ่ง Dead Hard จ้ะวะ แม่งเลย ไม่ทันท่านผู้ชมไม่ทันเนี่ยท่านผู้ชมผมจะบอกนะตายยากแต่ตายแน่คือผมใช้ สวยๆได้แค่ช็อตเดียวอะ คือมันกดไม่ทันอะท่านผู้ชมหรือบางทีผมกดแล้วนะกดทันแล้วนะแต่มันยังไม่ dash ไปไงมันก็โดนต่อยร่วงก่อนแต่จังหวะนี้เพื่อนก็ช่วยไปแล้วนะฮะ จริงๆเราควรจะเอายานะแต่ไม่เป็นไร เอาไม่ทัน <laughs> โอ้ fuck สองรอบแล้วฮิวก่อนฮิวก่อน มันรู้เพื่อนมันไปแล้วนะเดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อนฮะมันไปแล้วนะ ฮิวเสร็จพอดีเว้ย สวย สวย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 เอ้ยเควินตินโดนว่ะ เอ้ย มาดิเอ้ยเพื่อนก็มี Dead Hard นะฮะ เมื่อกี้เขาใช้ได้ด้วยสวยเหมือนกันน่าจะรอดมาเลยเพื่อนมาไม่รอดป่ะรอดป่ะรอดป่ะสวยเฮ้ย360 องศา เต็มเต็มไง เต็มเต็มไง รู้เรื่องละงานนี้กูตายไหมเนี่ยเลือดผมใกล้จะหมดตัวแล้วนะจังหวะนี้ก็กดให้โดนไป มันเฝ้าเหรอ คนเฝ้านี่ไม่ใช่คนจริงนะไปแขวนผมว่าจังหวะนี้พอเขาเอาไปแขวนเพื่อนน่าจะมาช่วยได้นะ วิ่งเร็วๆนะเพื่อน เสียวอ่ะถ้ามันมาไม่ทันทำไงวะ โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วอ่ะ เพื่อนเร็วๆเร็วๆจะตายแล้วโอ้โหเสี้ยววินาทีจริงๆท่านผู้ชมฮะตายยากแต่ตายแน่3 2สวยนั่นแหละสวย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 แล้วก็โอ้ยเฮ้ยรอดมาได้ไงวะไปทันเปล่าเชี่ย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 มันตามมา เดี๋ยวเรามี Borrowed Time เรามีบอบ้าเอ้ยรอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ <laughs> รอดได้ไงวะไม่ต้องห่วงเพื่อนนะเพื่อนมี Borrowed Time นี่เราให้ไปเป็น Borrowed Time ไม่ตายแน่นอนจังหวะนี้ก็วิ่งไปนะ เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอ่ะหรือมัน bug หรืออะไรวะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นผมตอนที่ผมไปช่วยอ่ะมันตีมาพอดีเว้ยแต่ผมก็รอด what the fuck <laughs> งงงงจริงถ้าผมเป็น killer ผมคงหัวร้อนอ่ะ มาฮะจังหวะนี้ก็ไปซ่อมแซมก่อน จังหวะนี้ก็ซ่อมแซมก่อนเลย คือจริงๆอ่ะท่านผู้ชมผมจะมีฮิวตัวเองด้วยเว้ยแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ไอ้นี่แทนอ่ะใช้ perk ของแบบWe Will Live Forever ป่ะ ของเดวิดคิงอ่ะ มันจะฮิวเพื่อนที่ตกได้เร็วขึ้น แล้วเพื่อนเราก็โดนไปอีกแล้วนะฮะคนหนึ่ง ถ้าเพื่อนโดนแขวนเมื่อไหร่ผมก็ไปช่วยเมื่อนั้นแหละโอเคไป เอ้ยเควินตินฮิวกันก่อนเปล่าเอาปะฮิวก่อนปะ โอ้โอ้มันใกล้เสร็จพอดีนี่ ไหนเมื่อกี้มีเรียกซะด้วยนะนาย นะจ้านายจ๋าแหมสวยสวยสวย โอ้ซอมบี้มาพอดีสวยวิ่งวิ่งวิ่ง จังหวะนี้นะเราไม่ต้องการฮิวถ้ามันมาเดี๋ยวผมได้ hard มาปะ โอ้ fuck ซอมบี้มึงมาอะไรกันเยอะแยะวะ สวยอ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย หนีออกมาได้ผลการเล่นชนะแบบงงๆ <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ดีออกกันไปเฉยนะท่านผู้ชม โอเคนะผมอยู่งงมากอยู่ออกไปเฉยเพื่อนก็ออก ไอ้ killer ก็ออกแม่งานนี้เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ